ง
เจ้าค่ะ
ขึ้นลงได้อยู่
เจ้าค่ะ แล้วก็ กลาง กลางกลางคืนกลางคืนก็ ก็ทำเวลารู้สึกตัวก็จะทำตลอดนะคะปฏิบัติตลอด
อืม
แล้วก็ เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาจะ หน่วงหน่วง
ใช่
ค่ะแล้วก็ถ้าถ้าตอนช่วงนอนก็จะมีกระตุกแล้วก็จะมีถ้านั่งก็จะเป็นหน่วงหน่วงถ้านอนก็จะเป็นกระตุกอะค่ะ
อืม
ก็จะมีอาการ
หัว <coughs> น่วงหรือหนึบเนี่ย
หน่วงหน่วงหนึบหนึบเจ้าค่ะ
มันมันเป็นจิต
เจ้าค่ะ
เป็นจิตที่เรามามองตัวบ่อยๆมันก็จะซึมซับเข้าไป
เจ้าค่ะ
มันก็จะน่วงน่วงหนึบหนึบไปเรื่อย
เจ้าค่ะ
น่วงหนึบนั่นหมายถึงบ่งบอกถึงความมั่นคง
เจ้าค่ะเขาหน่วงตลอดเลยเจ้าค่ะ
ใช่
เวลาถ้าเราอยู่กับอสุภะเขาก็จะหน่วงตลอด นอกจากว่า ปล่อยมาอยู่กับจิตจิตว่างนะเจ้าค่ะ
อืม
แต่เขาจะแยกออกเป็นสามอย่างนะเจ้าค่ะ เขาจะมีเอ่อ เอ่อฝั่งนี้ฝั่งฝั่งฝั่งโลกแล้วก็ฝั่งนิ่งแล้วก็ฝั่งอสุภะสามอย่าง
อืม
เอ่อถ้าเขาอยู่กับนิ่งกับอสุภะได้แต่ถ้าเขาจะออกไปอยู่กับทางโลกเขาออกไปไม่ได้ เพราะเขาจะทุกข์ เขาจะทุกข์เขาจะต้องรีบกลับเข้ามาเขาจะออกไปไม่ได้ฝั่งนั้น
บางคราวก็รีบกลับแต่บางคราวก็ไม่ยอมกลับ มันก็มีอยู่
เจ้าค่ะ
อืม
บางทีเขามันก็จะมีถ้าเกิดไม่ไม่กลับก็จะปวดหัวอะไรไปเลยเจ้าค่ะ
ปวดหัว ขนาดปวดหัวปวดหัวนะมันยังไม่กลับด้วยนะ มันมีอยู่
เจ้าค่ะ
ไอ้ที่กลับก็ส่วนกลับส่วนที่ไม่กลับก็มีเยอะ
เจ้าค่ะ
มีให้เห็นอยู่
เจ้าค่ะ
มันรู้นะไปก็ทุกข์ทุกข์ก็ปวดหัวแต่มันก็ยังแอบไปอยู่แต่บางครั้งก็กลับได้อืม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันก็มี
แต่เขาก็แต่เขาก็เริ่มรู้แล้วว่าถ้าออกก็คือเขาจะให้มีให้เขาเลือกอยู่สามอย่างเจ้าค่ะมีนิ่งแล้วก็มีออกแล้วก็มีมีอยู่
อืม อืม
แต่ส่วนมาก
อืม การที่เขา ออกไปแล้วทุกข์เนี่ยให้เขาได้รับรู้ว่า โลกมันทุกข์อย่างนี้แหละ
เจ้าค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเราชินกับมันก็เลยไม่เห็นทุกข์
เจ้าค่ะ
แต่นี้เราเริ่มไม่ชินกับโลกเนี่ยเราจึงเห็นทุกข์
เจ้าค่ะ
ที่แสดงว่าจิตเราละเอียดขึ้น
เจ้าค่ะ
แม้แต่อารมณ์ออกแค่นี้ยังยังยังปวดหัวได้
เจ้าค่ะ
เมื่อก่อนออกทั้งวันไม่เห็นปวดหัวเลย
ใช่เจ้าค่ะ
<coughs> แสดงว่าเราเนี่ยละเอียดอ่อนมากขึ้น
เจ้าค่ะ
แล้วก็ อีกนัยยะหนึ่งก็คือ การทุกข์นั่นนะให้บีบคั้นให้เราไม่ต้องไม่ต้องมาที่นี่นะที่นี่ไม่ต้อนรับคุณนะคุณมาคุณก็ทุกข์นะให้ไปซะอย่างเงี้ย ให้ไปนิพพานซะอย่างเงี้ย นัยยะหนึ่งก็ทำให้เราเนี่ยไม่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 หวนกลับ หรือหวนกลับก็ทำให้เราเขาลงโทษเรา
ใช่เจ้าค่ะ
ลงโทษเราให้เราทุกข์
ใช่เจ้าค่ะ
มันก็เหมือนว่าตีต้อนให้เราเนี่ยไปนิพพานอย่างเดียว
เจ้าค่ะ
มันก็เป็นเรื่องดีนะ การตีต้อนให้เราเนี่ย ไม่ให้ต้องมาตรงนี้ละมาคุณก็ทุกข์อย่างนี้นะก็จะเป็นต้องไปทางโน้นแหละ
เจ้าค่ะ
อ่ามันก็เป็นเรื่องดีว่าบีบคั้นให้เราเนี่ยไปข้างหน้าอย่ามาหามาห่วงข้างหลัง
เจ้าค่ะ
อืม
ก็ก็ก็คือให้อยู่ตรงกลางเฉยเฉยๆก็ยังได้อยู่แต่ว่าถ้าออกมาทางนี้ไม่ได้เลยแต่ถ้าไปอยู่กับอสุภะนี่คือมีความสุขเลย
อืมไม่ได้ อ่า เฉยนั้นก็เป็นที่พักไปแต่แล้วก็เป็นที่เราอยู่ระหว่าง อ่าแล้วเราพักนานไปก็จะไม่ไม่เจริญ อืมการพิจารณาก็จะช้าอีกมามัวแต่เฉยอยู่กลางๆนั้นการพิจารณาก็รอเราอยู่
ใช่เจ้าค่ะ
ก็จะไม่ไม่รุดหน้า
ใช่เจ้าค่ะ
<coughs> งั้นเราก็เฉยพอสมควร อย่าไปเฉยมาก
เจ้าค่ะ
อย่าไปเฉยเป็นอารมณ์ทั้งวัน เราจะแย่เอา
เจ้าค่ะ
อืม
แต่ถ้าเข้าไปอยู่กับอสุภะ
คือคือการเฉยเนี่ยเป็นที่พักทั้งหมดเลย เพราะการนิ่งของจิตเนี่ยถือว่าที่พักทั้งนั้น
เจ้าค่ะ
เราเราตีค่าอย่างนั้น
เจ้าค่ะ
คำว่าพักเนี่ยมันจะไม่ได้งานอะไร
เจ้าค่ะ
แต่ก็พักนิดหน่อยได้อยู่พอสมควร พอได้หายใจทั่วท้องหน่อยหายใจได้ ผ่อนคลายหน่อย พอได้แต่ จะให้ก้าวก้าวหน้ามันไม่ เขาจะก้าวหน้าไม่ได้เพราะการเฉยนั้นไม่ไม่เป็นการก้าวหน้า เราเราอย่าลืมว่าเราเดินทางนะ การเดินทางเนี่ยเขาเรียกว่ามรรค ฉะนั้น เราเฉยเนี่ยชื่อว่าไม่เดินทางแล้ว
เจ้าค่ะ แต่ว่าเขาออกไปข้างนอกไม่ได้นะเจ้าค่ะถ้าเขาออกไปปุ๊บเขาจะทุกข์เลยเจ้าค่ะ
นั่นแหละ ทุกข์
เขาจะ
ทุกข์
เขาจะเฉยได้แล้วก็เข้าไปอยู่กับอสุภะ
แต่การ การเฉย การออกนอกมันทุกข์แต่การเฉยการเป็นการไม่ไปไง
แต่ทำไมนึกหน้าคนไม่ออกเลยเจ้าค่ะนึกออกยากมากเลยเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร
นึกยังไงก็ไม่ออก
ก็เราอยากจะหนีเขาอยู่แล้วนึกไม่ออกมันเข้าทางอยู่แล้ว
นอกจากค่อยๆนึกเป็นเรื่องค่อยๆค่อยๆนึก
ถ้า ถ้านึกออกง่ายเนี่ยยิ่งเรายิ่งแย่นะ
เมื่อก่อนนี้นึกออกตลอดตอนนี้ตอนนี้เริ่ม
นะ ถ้าเราเรานึกง่ายเนี่ย
นึกยากมากเลยเจ้าค่ะ
แย่เลย
นึกหน้าคนนึกยังไงก็ไม่ได้นึกไม่ได้นึกได้น้อยมากเลยเจ้าค่ะ
ได้ อืม ดีอยู่แล้วเราต้องการให้หายไปเสียด้วยซ้ำ
แต่ยังมีอยู่นิดนึงอะไรอย่างประมาณอย่างเงี้ย
อืม อืมเราอยากให้หายด้วยซ้ำ อันนึกไม่ได้นั่นดีแล้ว นึกได้เนี่ยปัญหาเลย ปัญหาเราจะมากขึ้นปัญหาเนี่ยเราจะดับไม่ได้วิญญาณเราจะไม่ดับ
แต่ดีอีกอย่างเวลาไม่สบายเจ้าค่ะ เวลาไม่สบายเนี่ยเขาจะเหมือนมีอีกมิติหนึ่งที่มารองรับเราซอฟซอฟเราไม่ให้อยู่กับ อ่ะ ความเจ็บป่วยนะคะความไม่สบายนะคะ คือหนูก็เลยลองเข้าไปดูว่า ถ้าสมมติว่าอยู่กับฌานหนูก็เลยลองเข้าไปฌานเขาก็จะเงียบๆนิ่งๆแล้วหนูก็เลยลองเข้าไปดูอ่า อ่ะไปดูอสุภะแล้วก็มาอยู่กับอสุภะแล้วก็ จะเป็นยังไง แต่ว่าความความที่ไม่สบายเราก็จะหายไป แล้วก็แต่ไปอยู่กับอสุภะนี่เขาจะมีความสุขอีกคนละแบบกับฌานเลยเจ้าค่ะหนูลองเข้าไปทำดู
แน่นอนว่า <coughs> เราอยู่กับฌานเนี่ยมันสบายกว่า ฌานเขาช่วยให้เราซอฟเราให้ให้เรานุ่มขึ้น แต่ <coughs> เขามีอิทธิพลนะ เขาช่วยแต่เขาก็ต้องมีข้อต่อรองเรา
เจ้าค่ะ
เราจะอยู่ในอนัตเขาได้ แต่ถ้าเราอยู่ในอสุภะเนี่ย ดูมันจะหยาบกว่า นิดหนึ่ง
ใช่เจ้าค่ะ
แต่มันก็สุขอีกแบบหนึ่ง
ใช่เจ้าค่ะ
แต่ มันไม่มีใครครอบงำเรา อยู่สุภะดีกว่า
ใช่เจ้าค่ะอยู่กับอสุภะที่มัน
อืม ใช่ใช่
มีสติตลอดเวลา
อ่าอยู่อสุภะจะดีกว่า แล้วก็ไม่มีฌานครอบงำ
ใช่เจ้า
เพราะฌานเนี่ยอย่างที่บอกนะว่าเขามาช่วยเนี่ยเขาก็ต้องต่อรองเรา เหมือนกับว่ามามามาช่วยให้เราหายเจ็บหายปวด หรือว่าให้เราได้ สบายขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องมีข้อแม้ว่าถ้างั้นคุณต้องไปกับผมนะ
แต่เขาจะ
เพราะฌานนี่เขาต่อรองอยู่แล้ว
เขาจะแบบเงียบๆเฉยๆแต่ถ้าเป็นอสุภะนี่เขาจะไปคนละแบบเลยเจ้าค่ะเราจะมีสติแล้วเราก็จะมีความสุขที่ไม่ทุกข์กับโรคภัยไข้เจ็บเลยเจ้าค่ะ
คนละแบบเลย อืม อืม
จะเป็นคนละแบบ
<coughs> ฉะนั้นจึงว่า
เจ้าค่ะ
อยากจะให้อยู่กับอสุภะมากกว่า มันเป็นเรื่องของเราแท้ๆที่ไม่มีใครแทรกแซงได้เลย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อืม จะดีกว่า
หนูก็เลยทดทดลองดูว่าจะเป็นยังไงเจ้าค่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะหยาบบ้าง มันแบบเพราะอะไร เพราะว่าเวทนาที่เราเสวยกับการป่วยนั่นแหละ มัน มัน มันสัมผัสเราอยู่
เจ้าค่ะ
เมื่อมันสัมผัสเราอยู่นั่นแหละ <coughs> เราถึงบอกว่ามันหยาบไป
เจ้าค่ะ
<coughs> แต่การหยาบของเขานั่นแหละ นั่นมันเป็นของที่เราจะต้องศึกษา
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ของหนีเขา
เจ้าค่ะ
เป็นของที่ศึกษาว่าเวทนานี้ก็ไม่ใช่ของเรา เราจะมีสติปัญญาที่ดีขึ้น ฉะนั้นเป็นการเป็นข้อศึกษาเป็นกรณีศึกษา ให้เราได้รู้เรียนรู้ว่าเวทนา รูปก็ดี เวทนาก็ดี จิตก็ดีธรรมก็ดี หรือว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ดี เราจะได้รู้ว่ามันมี ความผูกพันยังไง มีความเกี่ยวโยงยังไง มันได้ได้สติปัญญาตรงนั้น
เจ้าค่ะ
มันแต่มันจะหยาบกว่านิดนึง แต่มันก็สุขอยู่ ไม่ใช่ว่าทุกข์ทีเดียว
เจ้าค่ะ
มันมันได้หมดแหละ แต่ว่าเราอยากจะให้อยู่กับอสุภะมากกว่าที่จะอยู่กับฌาน
เดี๋ยว
ฌานนี่ไม่อยากให้อยู่เพราะหมิ่นเม
ทดลอง ทดลองเข้าไป ทดลองเข้าไปดูเฉยๆค่ะว่าจะเป็นยังไงระหว่างฌานกับอสุภะ
อ่า ได้ ลองลองได้อยู่ แต่ว่าเราต้องมีปัญญาเหนือกว่าการลองนั้นอีกทีหนึ่ง
ใช่เจ้าค่ะ
อืม
ใช่ไหมอันนี้เข้าไปดูแล้วเป็นยังไงแต่
อืม ได้
เขาจะช่วยซอฟการเจ็บป่วยได้เยอะมากเลยเจ้าค่ะ
ฌานมันแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่เจ้าค่ะอสุภะอสุ
อ
ฌานนี่จะทดลองเข้าไปดูเฉยๆค่ะ
อสุภะนี้ก็ซอฟอยู่แต่ว่ามันก็ยังมีความ มีเวทนาอยู่แต่ว่ามันก็ซอฟเวทนาไปครึ่งหนึ่ง
ใช่เจ้าค่ะ
<coughs> แต่ไอ้ฌานเนี่ยถ้าลึกเนี่ยมันซอฟเลย มันนิ่งเลยมันหายเลย
แต่ฌานไม่เอาแล้วเจ้าค่ะ
ใช่
ฌานไม่เอาแล้วเอาแต่อสุภะอย่างเดียว
อืมเพราะว่าเขาเล่ห์เหลี่ยมเขาเยอะ เพราะฌานนี้มันเป็นของมารอยู่แล้ว
ใช่เจ้าค่ะ
เขาย่อมแฝงด้วยความที่ไม่ปรารถนาดีเท่าไหร่นัก
เจ้าค่ะ
อืมแต่เราจะฉลาด
เพราะว่าฌาน
ก็เอาได้ถ้าไม่ฉลาดก็ ก็ ก็เสร็จเขานั่นแหละ เสร็จเขา
ก็ก็จะพยายามเจ็บตอน
อ่า
อสุภะอย่างเดียวเจ้าค่ะฌานก็คือไม่เอาแล้วค่ะตอนเนี้ย
อืม ใช่ใช่
เพราะว่า เจอเขามาหลายปีแล้วเจ้าค่ะ
อืม อืม เราก็ทำมาละ
เขาก็มีแต่เสื่อม
ทำมานานแล้วไงอาจารย์
แต่มาตรงอสุภะตรงนี้ไม่เสื่อมเลยเจ้าค่ะ
เพราะอะไรเพราะ
เขาจะมีแต่หนึบหนับ
เพราะเพราะอะไรเพราะว่า <coughs> เราทำฌานมาเยอะเนี่ย แล้วเรามาทำเรื่องของอสุภะเนี่ยมันเป็นญาณ เราก็มีขึ้นมาอีกเนี่ยเราเปรียบเทียบได้
เจ้าค่ะ
และและและฌานเนี่ย ฌานเนี่ยมันมีญาณตัวนี้ ผสมอยู่เนี่ย มันทำให้เรา ทำให้ฌานก็ไม่เสื่อม ธรรมนี้ก็ไม่เสื่อม
เจ้าค่ะ
แต่ธรรมนี้จะเสื่อมได้เมื่อเราปล่อยจิตออกนอกแต่เราก็ฉลาดพอว่าไม่ควรปล่อย
เจ้าค่ะ
การไม่ปล่อยทำให้เราเนี่ย <coughs> ไม่เสื่อมนั่นเอง ถ้าปล่อยมากก็เสื่อมมากปล่อยน้อยก็เสื่อมน้อยไม่ปล่อยก็ไม่เสื่อมฉะนั้นความทำ ทำอันเป็นที่เรื่องเครื่องเอ่อทำอันเป็นเครื่อง แห่งความเสื่อมเรารู้
เจ้าค่ะ
ทำอันเป็นคุณเครื่องแห่งความไม่เสื่อมเรารู้
เจ้าค่ะ
แล้วเราก็พยายามเลือกทำที่ไม่เป็นไม่เป็นความเสื่อมนั้น แสดงว่าการรั่วของเรานั่นนะคือความเสื่อมหรือการพร่องไป การพร่องนะคือการเสื่อมของเรา มันทำไปมันฉลาดไปอ่ะมันฉลาดไป
แต่พอถึงถึงถึงตอนนี้เข้าใจว่าฌานเนี่ยเขาทำยากมากกว่าอสุภะนะเจ้าค่ะอสุภะจะจะง่ายกว่าเพราะเราทำได้ตลอดเวลา
ใช่ อืม คือถ้าเราชำนาญด้านไหนมากอันนั้นก็เป็นของง่ายสำหรับเรา
เจ้าค่ะ
อืม เมื่อคนที่ทำฌานเขาก็ว่าทำง่ายเขาสูดลมหายใจปื๊ดเดียวเขาก็เข้าละ
แป๊บเดียวก็เสื่อมเจ้าค่ะ
แต่ว่า มันเสื่อมได้อยู่แต่ว่า เขาง่ายสำหรับที่เขาฝึกมาอย่างนั้นฝึกฝึกฝนมาหรือว่าชำนาญอย่างนั้น แต่ถ้ามาฝึกอย่างเราเขาบอกว่าไม่ไม่ไหวไม่ชำนาญ แต่เราฝึกชำนาญอย่างนี้เนี่ยมันเราก็ชำนาญได้เหมือนกันอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าความชำนาญนั้นเราหมกมุ่นอะไรเรื่องอะไรมากก็ชำนาญเรื่องนั้นมาก ดังนั้น <coughs> เราควรจะหมกมุ่นเรื่องของ อสุภะมากกว่า เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเร่งด่วนที่เราต้องทำก่อน ส่วนฌานนั้นแหละเราจะเอาทีหลังก็เอาไม่เอาก็ได้ เพราะมันเป็นเรื่องที่ว่าไม่ได้ จำเป็นว่าจะต้องเอา ไม่เอาก็เป็นนิพพานได้อยู่แล้ว ไม่เห็นว่าจะต้องไปเกี่ยวตรงไหนที่ไม่ใช่นิพพาน เพราะนิพพานไม่ได้เกี่ยวกับฌานเลยนะ แต่จะให้เกี่ยวก็ได้ จะให้ไม่เกี่ยวก็ได้ มันก็เลยเป็นอย่างนั้น
แต่เขาก็มาอยู่เจ้าค่ะเพียงแต่เราเลือกที่จะเอาหรือไม่เอาแต่เพียงแต่เราเลือกว่าจะเอาหรือไม่เอานะเจ้าค่ะ
เขาก็อยู่ข้างๆนั่นแหละ เขาก็อยู่ข้างๆนั่นแหละแต่เราฉลาด ว่าจะให้เขาเป็นฌานหรือเป็นญาณก็ได้หมด
เจ้าค่ะ
เพราะการให้น้ำหนักของเรานั้นมีอยู่ ให้น้ำหนักไปทางฌานเดี๋ยวก็เป็น
เจ้าค่ะ
ให้น้ำหนักไปทางญาณเดี๋ยวก็เป็นทางญาณ
ใช่เจ้าค่ะ
ฌานก็ไม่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 เป็นแต่ไม่เป็นเขาก็อยู่ข้างๆ
ใช่เจ้าค่ะ
เขาก็ไม่ได้ทิ้งห่างอะไร
เจ้าค่ะ
งั้น ใครอย่าใครอย่าคิดว่าเราพิจารณาตัวไม่มีฌานโอ้ยมี มีอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้ให้ความสนใจ
เจ้าค่ะ
เขาเขาเขา คนไม่รู้ก็มาเราไม่เอาและเราไม่เห็นว่าเอาฌานมาแล้วเนี่ยจะทำให้เราเจริญได้อย่างไร เวลาฌานมาทุกที ทำให้ระบบของเราพังทุกทีเลย ไม่เห็นจะมาช่วยอะไรเราทำให้เราระบบนั้นพัง ตัวเราก็หาย กายจริงก็หาย มันมาทีไรเนี่ยความว่างเข้ามาในว่างทับความเห็นเราหมดเลย
ใช่เจ้าค่ะ
ก็ไม่ได้ว่ามาช่วยอะไรมาทำให้เราเนี่ยมีปัญหาอีก ฉะนั้นเขามาเนี่ยมีปัญหามากกว่า ที่จะมาทำให้เราเคลียร์ปัญหา
ใช่เจ้าค่ะ
ใครๆก็บอกว่าฌานมาช่วยมาช่วย เราทำแล้วไม่เห็นจะเป็นอย่างที่เขาพูดเลย มันเป็นอย่างนั้น
ยิ่ง
อืมลองทำดูสิ
ยิ่งปฏิ ยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งได้
น่า
เยอะขึ้นก็ยิ่งรู้ยิ่งเห็นเยอะขึ้นเจ้าค่ะ
ได้ ได้
เวลา เวลาเจ็บป่วยอย่างนี้เห็นชัดมากแล้วก็เห็นตัวกิเลสของคนอื่นเห็นตัวกิเลสของตัวเองเยอะชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วแล้วเราไม่ไปทุกข์กับตรงนั้นนะเจ้าค่ะ
เห็นตัวเองได้ก็เห็น เห็นตัวเองได้ก็เห็นผู้อื่นได้หมด เพราะเราเห็นตัวเราเนี่ยดีนักแล คนอื่นก็เห็นได้ถ้าเราไม่เห็นตัวเองคนอื่นก็เห็นยากเหมือนกัน
แล้วเราไปเราแล้วเราไม่เราไม่ทุกข์แล้วเราก็นั่งยิ้มกับตัวกิเลสที่เขาเกิด
อืม แล้วเรา เมื่อเราเห็นเขาเห็นเราเราจะยืนอยู่จุดไหนที่ถูกต้องเราก็ยืนจุดนั้นเนี่ย
เจ้าค่ะ
อืม เราก็เลือกที่ยืนของเราว่าจะยืนตรงไหนดีล่ะ เนี่ยมันก็จะมาปัญปัญปัญญาปัญญาเราก็จะมองว่าถ้างั้นกิเลสเราก็มีกิเลสกับเขาก็มี
เจ้าค่ะ
อ่านั่นเมื่อมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเราจะยืนอยู่ส่วนไหนอย่างเงี้ย
เจ้าค่ะ
มันก็ก็เข้าใจหมด
แล้วก็เลยน้อมคิดว่าโอ้ธรรมะของหลวงของพระพุทธเจ้าแล้วหลวงพ่อนำมาสั่งสอนเป็นที่สุดเลยเจ้าค่ะดูมีประโยชน์มากเลยเจ้าค่ะเอามาใช้กับชีวิตประจำวันได้ดีมากเลยเจ้าค่ะ
อืม อืม โอ้ ประโยชน์มากเลย ใช่ใช่ ขยันเท่าไหร่ก็เร็วเท่านั้นแหละ
เจ้าค่ะ
ขยันเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น
เรา เราไม่กังวลกระวายไม่ไม่ทุกข์ไม่อะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม ใช่ ใช่
ที่ได้รับอะไรเจ้าค่ะ
อืม มันเป็นของที่เรา
ค่ามากเจ้าค่ะ
สัมผัสได้
เจ้าค่ะ
ก็ไม่ได้ว่า เราทำไปจะสัมผัสตอนตายก็ไม่ได้ใช่
เจ้าค่ะ
ทันใจทันใจมาเรามากเลยเราทำเดี๋ยวนี้เราสัมผัสเดี๋ยวนี้
เจ้าค่ะ
ทำทุกวันสัมผัสทุกวันโอ้คำว่าคำสอนนี่ไม่ได้รอนานเลย
ขนาด
ทำไปได้ก็ให้ผลไป
ขนาดยังไม่ได้เยอะนะเจ้าค่ะแค่นิดๆหน่อยๆยัง
ใช่ขนาดยังแค่เริ่มต้นเรายังมีความอย่างนี้แล้วเนี่ย ขนาดพระอรหันต์จะขนาดไหนเนาะนึก
เจ้าค่ะ
จิตของท่านคงจะมีไม่มีประมาณนะประมาณยาไม่มีประมาณ
เจ้าค่ะ
สว่างไสวไปหมด
แต่เพียงแต่ว่าความทุกข์ออกไปได้หมดนี่ที่สุดเลยเจ้าค่ะ
ก็ทุกข์ก็เกิดจากจิตส่งนอกนี่แหละ
เจ้าค่ะ
อืม ถ้าไม่ส่งนอกก็ต้องวิญญาณให้ดับถ้าวิญญาณไม่ดับก็ส่งนอกอยู่
เจ้าค่ะ ค่ะ
วิญญาณของเรามันไม่แสสายมันไม่ดับ
เพียง เพียงแต่เขารู้ว่าเขาจะต้องเลือกอันไหนนะเจ้าค่ะ
ใช่
จิตเขารู้ว่าเขาจะต้องเลือกเอาอันไหน
อ่า การที่จิตไปเห็นไปรู้เนี่ยจิตมันก็จะมีคำตอบของมันเอง เมื่อก่อนเราตอบมันเนี่ยตอบว่าไปนั่นมันทุกข์นะไปนี่ทุกข์มันไม่ฟัง
เจ้าค่ะ
แต่เขาเขาไม่ได้สัมผัสไง
เจ้าค่ะ
แต่ได้ได้เราพูดอย่างเดียวเขาไม่ได้สัมผัสแต่วันนี้เขาสัมผัสขึ้นมาเออมันเจ็บแสบนะมันปวดนะ
เจ้าค่ะ
มันมันมันทุกข์นะมันทุกข์มันร้อนนะอย่างเงี้ย เขาสัมผัสของเขาเองเขาก็เริ่มรู้เหมือนเด็กนะ
เจ้าค่ะ
เราบอกว่าอย่าจับไฟอย่าจับไฟมันก็อยากสงสัยอยู่นั่นแหละ
เจ้าค่ะ
วันหลังลืมให้มันจับซะเลย หมดเดี๋ยวมันเริ่มเริ่มจะไม่จับแล้ว
เจ้าค่ะ
เริ่มจะไม่จับมันเริ่มรู้แล้วมันเป็นยังไง